Politicize บ้าการเมือง
ในคำฟ้องของคุณวีระนี่ได้ได้ฟ้องและได้ชี้ให้ศาลท่านเห็นถึงนัยยะสำคัญของคำตัดสินของศาลที่มีไปถึงคดีอื่นๆด้วยไหมครับว่าเนี่ยปปชเนี่ยเป็นต้นแบบของการแหก
คือในคำฟ้องเนี่ยในขณะฟ้องเนี่ยยังไม่มีการแหกคำพิพากษากรณีเขากระโดงให้เป็นข่าวนะครับคุณวีระเลยก็ไม่ได้อ้างเรื่องนี้ไว้ แต่ก็พูดว่าถ้าหากว่ายอมไม่เป็นอย่างนี้ได้ต่อไปเนี่ยก็จะไม่มีใครยอมรับนับถือปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล และแต่เมื่อเมื่อเกิดกรณีเขากระโดงคุณวีระก็ให้สัมภาษณ์ได้ทราบว่าไปยื่นคำแถลงต่อศาลนะครับว่าเห็นไหม การที่ ปล่อยปละละเลยให้ส่วนราชการไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลหน่วยหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแบบอย่าง ซึ่งรัชกาลที่หกท่านก็เรียกว่าคนไทยเนี่ยเป็นพวกลัทธิเอาอย่าง เพราะนั้นก็เลยเกิดตอนนี้ก็เกิดการลัทธิเอาอย่างขึ้นใหญ่นะครับที่นั่นก็ไม่ทำตามที่นี่ก็ไม่ทำตามแล้วประชาชนเมื่อฟ้องศาลแล้วทำอะไรแล้วศาลตัดสินแล้วก็ไม่ทำเนี่ยต้องจะทำยังไงก็ต้องใช้ปืนเท่านั้นแหละครับนี่คือเหตุของกาลียุคในบ้านเมือง เพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจึงทรงเตือนไว้เป็นนักหนานะครับว่าชาติใดไร้ธรรมอำไพชาตินั้นบรรลัยแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าศาลไม่ศักดิ์สิทธิ์คำพิพากษาของศาลไม่รับการปฏิบัติคือแปลบ้านเมืองไม่มีแล้วนะครับคนก็จะเอาปืนมา ตัดสินคดีกันเองบ้านเมืองก็จะเป็นกะลียุคนะครับ
ตอนนี้ที่พี่ไพศาลบอกว่าผู้พิพากษาตุลาการท่านก็กำลังจะ เอ่อเรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หรือจะใช้คำว่าลุกฮือหรือเปล่าได้ไหมในในยุคนี้ตอนนี้วิกฤตยุติธรรมที่คำตัดสินของศาลไม่ได้รับการปฏิบัตินี่ทำให้วงการตุลาการได้ได้ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ถึงขั้นต้องลุกฮือขึ้นมารับทำอะไรสักแบบหนึ่งไหมฮะ
คือยังไม่
สักอย่างหนึ่งไหม
ผู้พิพากษาตุลาการท่านเป็นผู้ดีนะครับและท่านอยู่ภายใต้กฎหมายท่านก็เคร่งครัดในระเบียบวินัยท่านคงไม่ลุกฮือหรอกครับแต่มันเกิดกระแสเกิดการพูดคุยขึ้นโดยทั่วไปในทุกวงการนะครับ ไม่ว่าในเนติบัณฑิตยสภาในสำนักงานส่งเสริมตุลาการในบรรดาศาลทั้งหลายผู้พิพากษาตอนเช้ากินกาแฟกันก็คุยกันแต่เรื่องพวกนี้ครับว่าจะปล่อยให้ศาลถูกย่ำยีอย่างนี้ต่อไปคำพิพากษาของศาลกลายเป็นกระดาษชำระต่อไปอย่างนี้บ้านเมืองจะอยู่ได้ยังไงและผู้พิพากษาจะตัดสินคดีมีความหมายอะไรล่ะครับ
ครับ ทีนี้เอาละถ้างั้นก็รอว่าวันที่สิบสองตุลาเอ่อสิบสองมกราคมศาลอาญาท่านคดีทุจริตเนี่ยศาลคดีทุจริตเนี่ยท่านจะว่ายังไงกับเรื่องของพี่วีระอันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับท่านผู้ชมครับแต่ทีนี้อีกนิดนึงมันมีติ่งประเด็นเรื่องของไหนๆก็พูดเรื่องเขากระโดงเนี่ยนะฮะว่าเขากระโดงเนี่ยมันมีสิ่งที่จะมีคนไป ทำให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาล ในการที่จะให้ กรมที่ดินเนี่ยไปบีบบังคับ หรือไปจัดการกับกรมที่ดินให้โอนกลับไปเป็นที่ของการรถไฟได้หรือไม่อย่างไรฮะพี่ไพศาล
คือเรื่องนี้ความจริงถ้าจะใช้ อำนาจตามกฎหมายมันก็ง่ายทีเดียวนะครับ ใช้อำนาจบริหารนะครับฝ่ายบริหารเนี่ยมีหน้าที่อยู่แล้วนะครับที่ต้องทำให้เป็นไปตามกฎหมายและคำตัดสินของศาลเนี่ย แต่วันนี้ไม่เห็นเลยครับขนาดศาลตัดสินให้เพิกถอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเขาไม่เพิกถอนเขาประกาศเรื่องจบแล้วแล้วเขายังบอกว่านี่คือการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลแล้วแล้วอย่างนี้บ้านเมืองมันจะอยู่กันอย่างไรครับมันพูดกันคนละภาษาแล้ว รัฐบาลมีอำนาจบริหารนะครับตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา ยี่สิบ เนี่ยซึ่งอำนาจนี้ไปรวมศูนย์อยู่ที่นายกรัฐมนตรี และถ้าไม่ทำนายกก็ต้องติดคุกได้นะครับอย่างกรณีท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยซึ่งผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านถูกศาลจำคุกไม่ใช่เพราะท่านไปทุจริตหรอกแต่เพราะท่านละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช้ละเว้นไม่ใช้อำนาจตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา ยี่สิบ เนี่ยเนื่องจากปปช.ก็ดีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ดีมีหนังสือท้วงไปที่นายกยิ่งลักษณ์ในขณะนั้นนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมีช่องโหว่มีโอกาสเปิดทางให้มีการทุจริตได้ให้มีการปรับปรุงแก้ไข นายกยิ่งลักษณ์ท่านรับหนังสือจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วรับหนังสือจากปปช.แล้วท่านไม่ได้ทำอะไรเขาจึงฟ้องกล่าวหาว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบคือละเว้นไม่ใช้อำนาจตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา ยี่สิบ นั้นก็เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายกฎหมายยามาตรา ห้าสิบเจ็ด ศาลก็พิพากษาจำคุกนะครับมาเรื่องนี้ก็เหมือนกันเมื่อศาลพิพากษาให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ และไม่เพิกถอนนะครับอำนาจบริหารก็มีอยู่นั่นก็หมายความว่าเป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี แบบเดียวกับกรณีของนายกยิ่งลักษณ์ก็คือว่า นายกเมื่อเห็นว่ามีการไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลเป็นเกิดย่อมเกิดความเสียหายแก่รัฐถูกไหมครับที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟเนี่ยให้เอกชนครอบครองอยู่ก็เกิดความเสียหายแก่รัฐ นายกก็มีหน้าที่ตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา ยี่สิบ นี้ที่จะต้อง สั่งการให้มีการปรับปรุงแก้ไขดำเนินการหรือยกเลิกเพื่อให้มีการปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่รัฐนี่เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะครับและเพื่อจะเป็นหลักฐานผูกมัดนายกรัฐมนตรีว่ารู้เรื่องนี้แล้วเหมือนคดีที่นายกยิ่งลักษณ์นะครับ ก็มีคนไปร้องต่อนายกรัฐมนตรีแล้วให้สั่ง ให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการ สั่งกรมที่ดินให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ ซึ่งเป็นการใช้อำนาจคือเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบ ของกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินถ้านายกยังนิ่งเฉยเป็นเป่าสากนะครับผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ก็จะต้องเดินตามรอยนายกยิ่งลักษณ์อย่าได้สงสัยเลยนะครับนี่เขาเติมเขาเดินไปแล้วนะครับ และแม้แต่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย คุณอนุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแต่ในขณะเดียวกันก็ได้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วย ได้รับมอบหมายให้ทำการแทนนายกรัฐมนตรีในการกำกับและสั่งราชการในกระทรวงมหาดไทย เช่นเดียวกับนายกด้วยเพราะฉะนั้นคุณอนุทินในฐานะรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ในการกำกับและสั่งราชการกระทรวงมหาดไทยจึงมีหน้าที่ ที่ต้องสั่งกรมที่ดิน ตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา ยี่สิบ ให้กรมที่ดินต้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์รายนี้ถ้าคุณอนุทินไม่ทำตอนนี้ก็มีคนไปร้องแล้วนะครับคุณอนุทินก็มีความผิดเหมือนนายกยิ่งลักษณ์นั่นแหละครับจนต้องถูกจำคุกอย่างน้อยๆก็เท่ากับนายกยิ่งลักษณ์แต่เรื่องนี้มันท้าทายมากเกินไปศาลอาจจะลงโทษมากกว่านะครับเพราะว่าดุลยพินิจในการลงโทษเนี่ยศาลจะคำนึงถึงความร้ายแรงแห่งคดีด้วยนะครับส่วนระดับเจ้าหน้าที่นะครับผมรับรองว่าติดคุกลาบปนาศูนย์ครับ เพราะว่าการไปตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนี่นะครับมันไม่ได้ตรวจสอบเพื่อดำเนินการตามกฎหมายแต่มันไปตั้งกรรมการตรวจสอบเพื่อจะยกล้มคำพิพากษาของศาล ในมาตรา หกสิบเอ็ด ของกรมที่ดินนั้นหมายความว่ากรณียังมีข้อพิพาทกันอยู่ ว่าที่ดินนี้เป็นของใครก็ตั้งกรรมการไปตรวจสอบไต่สวนได้ ซึ่งนั้นก็มีขั้นตอนอยู่ตั้งแต่ตามกฎหมายที่ดินมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับอนุหนึ่งถึงอนุเจ็ดนะครับแต่มาตรานี้มันไม่ได้มีอยู่แค่เจ็ดอนุมาตรามันยังมีอนุมาตราที่แปดไว้ด้วยซึ่งอนุมาตราที่แปดเนี่ยคนที่นำมาจี้เรื่องนี้ก็มีแล้วนะครับคือท่านอัยการพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดท่านปรเมศท่านก็มาบอกบุญให้รู้แล้วนะครับ ว่า ทำไมกรมที่ดินใช้กฎหมายเพียงอนุ เจ็ดอนุมาตราทั้งที่กฎหมายมันมีแปดอนุมาตราอนุมาตราแปดเนี่ยครับเป็นอนุมาตราที่จะทำให้ติดคุกกันสนั่นหวั่นไหวก็เพราะอนุมาตราแปดเขียนไว้อย่างนี้นะครับถ้ากรณีใดศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดอย่างไร ให้ปฏิบัติไปตามนั้น นั่นก็หมายความว่าไอ้คณะตรวจสอบไต่สวนที่ว่านี้ความจริงไม่จำเป็นต้องตั้งนะครับแต่ถ้าเมื่อตั้งแล้วเนี่ยก็อยู่ในบังคับอนุแปดของมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเมื่อศาลเพื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นตอนนี้มีคนมาเถียงข้างๆคูๆนะครับว่า กรมที่ดินไม่ได้เป็นคู่ความคำพิพากษาของศาลไม่ผูกพันคนภายนอกซึ่งอันนี้ก็พูดก็เรียกว่าพูดแบบศรีธนญชัยแล้วนะครับแน่นอนครับหลักทั่วไปเนี่ย กฎหมาย บัญญัติว่าคำพิพากษาของศาลผูกพันคู่ความแต่มีหลายกรณีที่ผูกพันบุคคลภายนอกด้วยนะครับอย่างกรณีให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์นี่นะครับ บังคับถึงหน่วยงานที่มีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องปฏิบัติในการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ซึ่งเป็นหน้าที่ของกรมที่ดินตามกฎหมายจัดระเบียบกระทรวงทบวงกรมนะครับ กรมที่ดินมีหน้าที่ตามกฎหมายตามระเบียบคือก็ก็มีกฎหมายในการตั้งกรมที่ดินเนี่ยก็มีกฎหมายบังคับว่ากรมที่ดินมีหน้าที่อะไรหน้าที่นั้นแหละก็คือหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาด้วย คือเมื่อ ศาลพิพากษาให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์
ครับ
จะให้คุณพัชระผมไปเพิกถอนได้ไหมมันก็ไม่ได้ ก็ต้องคำพิพากษานี้ก็มีผลผูกพันหน่วยงานที่มีหน้าที่ตามกฎหมายซึ่งศาลไม่ต้องไม่ต้องไปเป็นคู่ความหรอกครับเพราะกฎหมายเขาบังคับไว้แล้วเป็นหน้าที่ของคุณ
ครับ
และเมื่อและเมื่อศาลพิพากษาให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ก็หมายความว่าพิพากษาให้กรมที่ดินนั่นแหละเพิกถอนเอกสารสิทธิ์จะอ้างว่าไม่ใช่คู่ความไม่ได้คุณอ้างหลักทั่วไปดิครับมันไม่อยู่กฎหมายหรอกกฎหมายมันไม่ได้อย่างนั้น
ครับ ครับ
และเรื่องนี้ก็มีคำพิพากษาฎีกาเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ แม้ไม่เป็นคู่ความเนี่ยก็ต้องปฏิบัติ ซึ่งผมได้ยกตัวอย่างแล้วคือในคดีวัดพระพุทธบาท ซึ่งเคยเล่าให้ฟังทีแล้วทางสถานีอื่นนะครับ คือกรณีวัดพระพุทธบาทเนี่ยมีตายายสองคน ไปอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้วัดพระพุทธบาทในพื้นที่ห้าสิบไร่นะครับปลูกกระต๊อบอยู่ เป็นคนมีฐานะยากจนแต่เป็นคนใจบุญสุนทานเช้าขึ้นมาตัวเองยังมีกินไม่มีกินไม่รู้ต้องตักข้าวใส่บาตรทุกวันไปพระท่านก็สงสารบอกว่าเออโยม เป็นมัคคทายกของวัดนะดูแลวัดด้วยเมื่อมีใจบุญอย่างนี้แล้วที่นี้ก็อยู่ไปเถอะเป็นที่วัดพระพุทธบาท ตายายนี่ก็ปลูกบ้านอยู่ห้าสิบตารางวาเท่านั้นแหละครับ ต่อมาปรากฏว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่มีชื่อในโฉนดที่ดินนะครับ คือที่ดินรอบวัดพระพุทธบาทเนี่ยเขาไปออกเอกสารสิทธิ์หมดแล้วนะครับหลายร้อยแปลงนะครับ แปลงหนึ่งซึ่งตายายปลูกที่ดินปลูกบ้านอยู่เนี่ยก็มาฟ้องขับไล่ตายายออกจากพื้นที่ และจับพลัดจับผลูอีท่าไหนไม่รู้นะครับตายายคู่นี้ก็ยากจนนะครับมาหาสำนักงานธรรมนิติซึ่งตอนนั้นท่านประดิษฐ์เปรมโยธินเนี่ยเป็นหัวหน้าสำนักงานธรรมนิติผมเป็นเป็นทนายฝึกหัดเป็นเณรน้อยนะครับ หัวหน้าไปว่าความก็ถือเสื้อคลุยถือกระเป๋าไปให้ไปตามไปว่าความเรื่องนี้ คุณประดิษฐ์ท่านเป็นทนายที่แม้ว่าไม่ร่ำรวยนักนะแต่ท่านทำท่านทำคดีจริงจัง เป็นต้นแบบให้กับพวกทนายความธรรมนิติมาถึงทุกวันนี้ ท่านรับคดีแล้วก็ไปไต่สวนคู่ความก่อนไปสอบข้อเท็จจริงนะครับ ไอ้สองตายายนี่ก็บอกว่าเนี่ยทุกคนบอกว่าเป็นที่ของวัด แต่ฉันไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้นอ่ะมีแต่คำบอกมาอย่างเงี้ยแต่คนที่มาฟ้องเนี่ยก็มีโฉนดที่ดิน หัวหน้าสำนักงานผมก็ไปกราบเจ้าอาวาสว่าไอ้สองตายายนี่อยู่ในที่ดินของใคร สมภารก็บอกว่าเป็นที่ดินวัด แต่วัดไม่มีหลักฐานหรอกอาตมาก็ฟังสมภารองค์ก่อนเล่ากันมา ว่าแล้วก็มีอ้อมหนังสือให้เล่มหนึ่งคือหนังสือตำนานวัดพระพุทธบาท และในหนังสือตำนานนี้นะครับมีเขียนไว้หน่อยหนึ่งว่าปีจุลศักราชที่เท่านี้ พระเจ้าทรงธรรมแห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ได้เสด็จมาทำบุญที่วัดพระพุทธบาทและมีพระราชศรัทธาและทรงประกาศขึ้นท่ามกลางสงฆ์เป็นพระบรมราชโองการว่า ขอสงฆ์ทั้งหลายจงฟัง จงทรงจำไว้ว่าที่ดินรอบวัดพระพุทธบาทในรัศมีหนึ่งโยชน์เท่าไหร่ก็ไม่รู้หนึ่งโยชน์นะครับ จดจะหลบทานทองแดงเนี่ยโยมถวายไว้ในพระพุทธศาสนาให้ให้ถวายไว้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้สงฆ์ทรงจำไว้ พระเจ้าทรงธรรมก็มีในตำนานพระพุทธบาทไว้แค่นี้ หัวหน้าสำนักงานผมได้ตำนานนี้มาก็ไปหากำนันผู้ใหญ่บ้าน ลุงกำนันลุงผู้ใหญ่ที่ดินที่สองตายายอยู่เนี่ยเป็นที่ดินใคร กำนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกเป็นที่วัด และมีหลักฐานไหมไม่มีกำนันเกิดไม่ทันผู้ใหญ่บ้านเกิดไม่ทันแต่คนรุ่นปู่ย่าตายายเขาเล่ามาอย่างเงี้ยอ้าวก็ได้คำพยานลุงกำนันลุงผู้ใหญ่ไป ก็ไปเชิญผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านในตำบลนั้นนะครับว่า ที่มีอายุมากๆว่ารู้ไหมว่าที่ตรงนี้เป็นของใครทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นที่วัดพระพุทธบาทพระเจ้าทรงธรรมถวายไว้นานแล้วแต่ว่าลุง มาเกิดไม่ทันยายเกิดไม่ทันย่าเกิดไม่ทันหรอก ไม่มีหลักฐาน ก็ได้หลักฐานแค่นี้หัวหน้าสำนักงานผมบังเอิญท่านจบอัสสัมชัญท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ ก็ไปค้นหาจดหมายเหตุกรุงศรีอยุธยาก็ปรากฏว่า มีจดหมายเหตุในกรุงศรีอยุธยาว่าปีจุลศักราชตรงกับที่ตำนานพระพุทธบาทนี่ครับพระเจ้าทรงธรรมได้เสด็จมาและประกาศอุทิศถวาย ที่ดินให้แก่วัดพระพุทธบาทเท่านั้นแหละหัวหน้าสำนักงานผมก็ไปยื่นคำให้การต่อสู้ว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องโฉนดที่ดินนี้ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ขอให้เรียกวัดพระพุทธบาทเข้ามาในคดีโดยการร้องสอดวัดก็เข้ามาในคดีมาเป็นจำเลยนะครับ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโดยบอกว่าไม่มีประจักษ์พยานเนื่องจากไม่มีใครรู้เห็นสักคนหนึ่งว่า พระเจ้าทรงธรรมถวายที่ดินนี้ให้แก่วัดยกฟ้อง ก็มีการอุทธรณ์ฎีกาต่อมาศาลอุทธรณ์เห็นว่า จดหมายเหตุกรุงศรีอยุธยาก็ดีตำนานพระพุทธบาทก็ดี คำเล่าข่าวลือที่สืบทอดกันมาคนแล้วรุ่นแล้วรุ่นเล่าของผู้ที่ไม่มีประโยชน์ได้เสียนั้นรับฟังได้ ศาลอุทธรณ์ฟังข้อเท็จจริงว่าพระเจ้าทรงธรรมเสด็จมาที่วัดพระพุทธบาทและทรงมีพระบรมราชโองการ อุทิศที่ดินถวายให้กับวัดพระพุทธบาทจริงและวินิจฉัยไปด้วยว่านะไปด้วยนะครับว่า พระบรมราชโองการของสมเด็จพระมหากษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้นเป็นกฎหมาย มีผลบังคับใช้ได้แม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้าแล้วก็ตาม
ครับ
พิพากษายกฟ้องโจทก์นะครับและก็ให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ก็หมายความให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์เฉพาะห้าสิบ ห้าสิบวาเท่านั้นแหละศาลฎีกาก็พิพากษายืน จากนั้นเนี่ยหัวหน้าสำนักงานผมก็ยื่นเรื่องนี้ไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรีว่าศาลพิพากษาว่าที่รอบพระพุทธบาทหนึ่งโยชน์เนี่ยนะรัศมีหนึ่งโยชน์เนี่ย เป็นของพระพุทธบาทให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรีเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดไปรังวัดทั้งหมดนะครับ ในที่รอบรัศมีหนึ่งโยชน์เนี่ยกว้างยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โดยถือธารทองแดงเป็นเป็นจุดเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับวัดไปกว้างยาวหนึ่งโยชน์เนี่ยก็พิพากษาเพิกถอนทั้งหมดเลย
ครับ โอ้
หลายร้อยแปลงนะครับและเพิกถอนก็ไม่มีใครโต้เถียงอะไรนั่นก็หมายความว่าถ้าไม่มีอำนาจการเมืองแทรกแซงหรือมีอำนาจการเมืองชั่วไปทำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ราชการเขาก็ปฏิบัติไปตามกฎหมายสำนักงานก็สำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรีเขายังปฏิบัติตามกฎหมายเลยแล้วทำไมกรมที่ดินจึงไม่ปฏิบัติล่ะครับ
ครับ
นั่นเขาก็ปฏิบัติก็เพิกถอนหมดเลยโดยที่เขาไม่ได้เป็นคู่ความนะครับแต่ก็ถือว่าเขามีหน้าที่ตามประมวลกฎหมายที่ดินและกฎหมายจัดตั้งทบวงทบวงกรมว่ากรมที่ดินมีหน้าที่ต้องทำอย่างเนี้ยเมื่อศาลตัดสินแล้วเขาก็เลยเพิกถอนหมดเลยและบรรดาผู้เพิกถอนทุกหลายก็ยอมรับนับถือจนทุกวันเนี้ยวัดพระพุทธบาทเลยได้มี
อืม ครับ ครับ ครับ
เมื่อมีการเพิกถอนเอกสิทธิ์ที่ดินนี้ก็กลับมาเป็นของวัดวัดก็จัดให้เช่าหาประโยชน์เป็นที่บำรุงวัดไปต่อไปนะครับจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นนั่นคือคดีตัวอย่างที่เป็นบรรทัดฐานแล้วนะครับกรมที่ดินนี่มีหน้าที่ดูแลที่ดินของรัฐ
ครับ ครับ
แม้ว่าที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟนะครับกรมที่ดินก็มีหน้าที่ดูแลด้วยนะครับนี่เป็นไปตามกฎหมายจัดตั้งกระทรวงทบวงกรมมันก็จะตั้ง
ครับ อืม
กรมที่ดินไว้ให้เปลืองภาษีราษฎรทำไมครับคุณตั้งแล้วคุณไม่ทำหน้าที่และไม่หนำซ้ำยังบิดตะกรุดอยู่อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นผมรับรองได้ว่าคดีนี้นะครับติดคุกกันระเนระนาดครับอย่าทะนงองอาจไป
โอ้ ครับ
ว่านักการเมืองจะคุ้มกะลาหัวได้
ซึ่ง ซึ่งในอันที่จริง ถ้าพี่ไพศาลบอกว่ามีคนไปร้องคุณอนุทินแล้ว มทหนึ่งนี่ทำแบบนี้ผิดกฎหมาย แล้วก็ไปร้องนายกเพื่อให้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วนี่
ก็ไป
อัน ในอันที่จริงเข้าทาง
ก็ไปร้อง
เข้าทางนายกเขานะ เพราะว่านายกเขาก็อยู่พรรคเพื่อไทยหรือเปล่า จะได้ เอ่อ เอาที่เขากระโดงคืนไปให้กับการรถไฟนะ ไม่ใช่เหรอครับ มันต้องเข้าทางสิ
ก็นี่ก็ ก็เดินตามแบบแผนบรรทัดฐานคดีนายกยิ่งลักษณ์ไงครับ ว่าเมื่อรู้แล้วว่ามีกรณีอย่างนี้แล้วคุณไม่ทำเนี่ยคุณก็ผิดกฎหมายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนายกเนี่ยอาจจะแค่โดนปฏิบัติหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับเพราะท่านไม่มีประโยชน์ได้เสียแต่คุณอนุทินเนี่ยไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
อ๋อโดยทุจริตเลยอืม
นะซึ่งกรณีนี้โทษจำคุกยี่สิบปีนะครับ หมดอนาคตทางการเมืองแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะว่า
โอ้หนักเลย หนักเลย
มีข่าวข่าวว่าตัวเองก็ดีญาติพี่น้องก็ดีพระพลพรรคของพรรคของท่านก็ดีเนี่ย ได้ผลได้ประโยชน์อยู่ที่นั่นเพราะการที่ไม่ทำหน้าที่เนี่ยจึงเป็นการหาประโยชน์ให้แก่คนอื่นก็เป็นการกระทำโดยทุจริต ถ้าเป็นการละเว้นการปฏิบัติโดยทุจริตเนี่ยก็มันก็ไม่ใช่ผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งมีโทษจำคุกสิบปีนะครับก็จะเป็นผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งมีโทษจำคุกถึงยี่สิบปีนะครับแล้วอายุความก็จะยาวเหยียด เพราะฉะนั้นคุณอนุทินวันนี้ต้องอย่าประมาทนะครับว่าตอนนี้ท่านมีอำนาจแล้วใครทำไม่ได้ก็ดูยุคจอมพลสฤษดิ์ยุค ยุคเสรีไทยดีครับยุคหลังสงครามที่อำนาจก็เต็มฟ้าเต็มแผ่นดินนั่นแหละในสุดก็ไม่พ้นอำนาจศาลไปได้ เพราะประเทศนี้ถ้าตราบใดที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่นะครับไม่มีใครอยู่เหนืออำนาจศาลไปได้นะครับ
เผลอ ๆ เอาไปเอามาเสี่ยหนูอนุทินนี่ อาจจะต้องทิ้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปเลยนะเนี่ย
ผมคิดว่าจบไปแล้วนะครับฉากนี้ ถ้าให้ผมมองจากข้อกฎหมายนะครับคุณอนุทินก็จบแล้วนะครับ
หมายความว่าคุณอนุทินไม่มีโอกาสได้เป็นนายกแล้วเหรอจากเรื่องเขากระโดงเนี่ย
ถ้าคดีถึงที่สุดแล้วน่าจะไม่มีโอกาสแล้วแต่ตอนนี้มันมีเวลาช่วงกว่ากว่าคดีจะถึงที่สุดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเพราะเวลานี้มันมีกระบวนการที่ถ่วงอำนาจศาลไว้ไม่ให้ศาลขยับขับเคลื่อนนี่นะครับก็มีกระบวนการอยู่โสโครกพวกนี้อยู่นะครับ ก็เห็นในทุกเรื่องก็ถ่วงกันไปถ่วงกันมา อย่างเช่นกรณีที่ชั้นสิบสี่ไม่เห็นเลยครับ ก่อนที่จะยอมรับนับถือว่าจะมีการเสนอคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ในวันพุธหน้าเนี่ยก็มีข่าวคราวว่าจะให้พลิกคดีบ้างจะถ่วงเรื่องไม่นำเสนอบ้าง จนกระทั่งกรรมการปปชด้วยกันเองเนี่ยออกมาออกข่าวผ่านสื่อมวลชนนะครับผ่านผ่านแหล่งข่าวเนี่ยว่าถ้ายังมาจุนจ้านแบบนี้นะครับกรรมการปปชนั่นแหละจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ไอ้โม่งที่มาแทรกแซงแบบนี้นะครับก็เลยเกิดการตกใจกลัวขึ้นมาตอนนี้ก็เลยเรื่องผ่าน ก็ยินยอมที่จะมีการนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ก็มีเรื่องน่าระทึกใจขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่นะครับเพราะถ้าปปชเข้ารับเรื่องแล้วรับดำเนินการเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
Politicize บ้าการเมือง